อ่านภาษาลาวให้ข่อยฟังแน่ Let's go สบีได
สบายดี
ภาษาลาวคำนี้อ่านว่าสองพยางค์ค่ะ
รักอาย
ฮะ
รักอ้าย
รักอ้ายฮักอ้ายอย่างนี้ใช่ไหมมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์จ๊ะ
แม่นจ้ะ 80 ค่ะ
อุ้ยมีแมนจ่าด้วยคนที่ไหนเนี่ย
ศรีสะเกษจ้ะ
คนสีเกต
แม่นจ้ะ
อุ้ยถ้าสีเกตอ่านลาวไม่ออกนี่ชิบหายนะ
อุ้ยหนู เขมร
ก็เห็นนะ
ค่ะ
คนต่อไปครับ
ไม่ก็มันออ่างเหมือนรอเรือแหละรักอะไร
แล้วไรรอเรือเยอะมากไร มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์จ๊ะ
70%
70% ไม่แผ่วเบากว่าคนก่อนหน้าเลย คนต่อไปครับ
ล้าง
ล้างมาแล้วหนึ่งคำ
ล้างอ้ายเหรอคะ
ล้างอ้าย ความหมายอยู่ไหนจ๊ะ มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์จ๊ะ
30 ค่ะ
30 70 80 มา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผ้าป่าขบวนนี้คว่ำหรือเปล่านะ อยากรู้เฉลยหรือเปล่า
อยากค่ะ
ภาษาลาวคำนี้อ่านว่าเลี้ยวซ้ายจ้ะ
ใช่
เออเลี้ยวซ้าย นี่ไงเลี้ยว เออ
อ๋ออันนี้
อ๋อ ใช่
เลี้ยวซ้าย
พอเฉลยปั๊บ อ๋อบางอ้อเลยนะ